าสาซาเุทินักกีฬาบันเตะลาวแควนสตัดหรือเลิกลิ้นกอนไวอันควรเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมพันสามสองทีพนมาได้เกิดเหตุการณ์ซอกแฟนบอลทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเมื่อ,อนักเตะกองกลางสุด่อทีมชาติลาวของสมสรสมุทรประกันซิตี้ในไทยลีกได้ออกมาประกาศเลือกลิ้นบันเตาออซีพอย่างเป็นทางการด้วยวัยเพียงส6หกปีเท่านั้นพุทธไซโคเจเลิรนหรือตะเป็นนักกีฬาบันเตะชาวลาว ทีเกิดอยู่ในแขวงสวรสดเขตเป็นนักเตะลาวอีกคนหนึ่งที่ทึกบันทึกไวในประวัติศาสตร์ที่ได้มีโอกาสไปคาแข่งในไทยลีกซึ่งถือเป็นลีกระดับต้นของอาเซียนที่ผ่านมาเขาเคยลินให้กับสโมสรนในลาวลีกได้แก่สโมสรเอสราสโมสรกระทรวงป้องกันความสงบสโมสร่วงแอ่งอัตปือและสโมสรลานสร้างยูไนเต็ดก่อนที่จะย้ายไปลินให้กับสโมสนนนรนครปฐมยูไนเต็ดในปี2018และสามารถพาทีมเลื่อนชั้นจากไทยลีกซาม ขึ้นมาลิ้นในไทยลีกซองจนในปี2 0 0 1ก็ได้ย้ายมาลิ้นให้กับสมสรซ้อนสมุทรประการซิต,ตี้และที่สมสรซ้อนสมุทรประการซิต,ตี้แห่งนี้ก็ได้เป็นสมสรซ้อนสุดท้ายของเขาในนามนักกีฬาบันเตออาซีบซึ่งปัจจุบันสมสรซ้อนสมุทรประการซิต,ตี้ก็ได้ตกสั่นจากไทยลีกหนึ่งลงไปลิ้นในไทยลีก2องพุทธไยให้สัมภาษณ์ว่าคอยหูซึกอิ่มโตและบ่มีความกระหายในกีฬาบันเตออีกต่อไปคอยคิดว่า สำหรับตัวคอยเองถือว่าประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้แล้วอยากลองเฮ็ดสิ่งใหม่ๆพุทธไซโคเจริญติดทีมซาดลาวเกือบทุกสุดในานามทีมซาดลาวสุดใหญ่ลงสนามทั้งหมด39นัดยิงได้1ประตูซึ่งการจากลาพื้นหญ,ญ้าสีเคียวครั้งนี้เฮ็ดให้แฟนบานเสียดายที่จะบริห็นพุทธไซลงหลักเลื่อยในสนามอีกต่อไปทั้งที่กำลังอยู่ในช่วงอายุที่พีกแต่ทึงยังได้ก็าตาม ทุกคนยอมเคารพการตัดสินใจของพุทธศัยเองและแฟนบ้านจะจดจำซอนี่ไวในดวงใจตลอดไปเขาได้ทึกยกย่องว่าเป็นตำนานทีมชาติลาวอีกคนหนึ่งและแฟนบ้านนครปฐมก็ยก ok ให้เขาเป็นตำนานคองสโมสซน,นครปฐมยูไนเตดอีกด้วยว <í> เมื่อเฮาย้อนกลับในอดีตสำหรับนักเตะลาวที่มีความสมร,รสู้สูงบ่เพียงแต่พุทธศัยเท่านั้นที่เลือกลินบันเตอาซีพไวเกินไปมันยังเคยมีอีกหลายคนบ่ว่าจะเป็น ลำเนาซิงโตไกซอนสุขวงศ์และคนอื่นๆอ,อีกถ้ามาเทียบกับนักเตะที่เป็นตัวหลักของทีมชาติอื่นที่ยังลงลล่นในพื้น้าซีเคียวจนอายุหอด3 0ถึง40ปีตัวอย่างนักเตะไทยอย่างทีลิลินแดงดาปัจจุบันอายุ34ปีศิวรลักษ์เทศสูงเนินอายุ38ปีทีรธรบ,บุญมาทันอายุ32ปีหรือนักเตะในยอุอโรปอย่างจานุจิบุฟฟ่อนรัวาสรปตูชาวอิตาลีปัจจุบันอายุ4 4ปี ซลาตันอิบราฮิโมวิคกองหน้าชาวสวีเดนอ,นอายุ40ปีคริสเตียโนโรนันโดหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอายุ37ปีเทียโก้ซินววกองหลังชาวบราซิลอายุ37ปีและอีกหลายๆคนนักเตะเหล่านี้ล้วนแต่ยังลงเล่นในสนามอย่างสบายหันมาเบิงนักเตะทีมชาติลาวแมนเลือกล่นทางที่อายุเพียง26-27ปีเท่านั้นซึ่งมันไวเกินไปทีแฟนบ้านจะโบเห็นเข้าในสนาม และวิดีโอนี้สองกรรมาการจะมาวิเคราะห์5สาเหตุที่นักเตะลาวเลือกลินก้อนไวอันควรสาเหตุที่หนักเตะคิดว่าตนเองประสบผลสําเร็จเพียงพอแล้วอย่างที่รู้กันว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ยังบมีเลียกอาชซีพในประเทศฉะนั้นการทีนักเตะของลาวได้มีโอกาสออกไปลินต่างประเทศที่เป็นเลียกอาชซีพแล้วก็ถือว่านักเตะผู้นั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถและประสบผลสําเร็จในเส้นทางไซนี่ ซึ่งมันได้สร้างความเพึงพอใจให้ตัวนักเตะเองสาเหตุ่ซองนักเตะมีกิจการที่ต้อง้านต่อการที่คนคนหนึ่งได้ออกไปลินกีฬาบันเตะในต่างประเทศแน่นอนแล้วว่าลายหับเหมือนได้ค่อนข้างไล่ต่างจากนักเตะที่ลินภายในประเทศอยู่แล้วแต่บางทีการมีกิจการเป็นของตนเองอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่นักกีฬาเหล่านั้นต้องการอาจจะเป็นการสาร้างต่อกิจการของพ่อแม่ หรือสร้างกิจการขึ้นมาไม่เพื่อให้ลูกสร้างต่อได้ในอนาคตสาเหตุที่สามอยากกลับไปอยู่บ้านตนเองการที่ได้ออกมาอาศัยอยู่ต่างประเทศหรือในเมืองใหญ่นั้นถือว่าเป็นความฝันของหลายคนแต่เมื่อหอดเวลาก็เหตุให้เฮาคิดหอดบ้านคิดหอดบอนที่เคยอยู่อาศัยมาแต่น้อยหรือส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเบื่อสังคมในเมืองใหญ่เลยอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบเงียบๆในบ้านตนเองสาเหตุที่สี่ อยากลองเห็ดซิ่งหม่ๆมแน่นอนตอนอย่างน้อยความฝันของนักกีฬาเหล่านั้นล้วนแต่อยากให้ตนเองลงลิ้นในพื้นหญ้าสีเขียวทำกลางกองเสียที่ทร่งเสียงห้องอมหอบสนามแต่พอเมื่อได้สัมผัสกับความฝันเหล่านั้นแล้วก็คิดว่ามันโบมียังท้าทายอีกต่อไปโดยเฉพาะบานเตะภายในประเทศลาวที่มีการพัฒนาค่อนข้างซาจากที่เคยมีสโมสซอนสิบกว่าทีมปัจจุบันเลือกเพียงแต่67ทีมเท่านั้นจึงเหตให้หนักเตะเหล่านั้นอยากเปลี่ยนอาชีพลองมาเห็ดแนวอื่น สาเหตุสุดท้ายลายหับจากการเป็นนักกีฬาบันเตะบ่เพียงพอโดยเฉพาะกีฬาบันเตะภายในประเทศลาวที่ยังเป็นลีกเครื่องอาซีพซึ่งรายหับที่นักกีฬาได้นั้นบ่นเพียงพอในการเลี้ยงครอบครัวอีกทางยังมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บนักและบ่มั่นคงนักเตะบบฮูวาสมสรอนจะยืนระยะโดนดได้ซ้ำได้ซึ่งผ่านมาก็เคยมีลายทีมในลาวยุบทีมจนนักกีฬาต้องดิ้นรนหาทีมใหม่ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คอมเมนต์เพียงทัศนะของ่องกรรมการที่นํามาวิเคราะห์5สเหตุที่นักกีฬาบันเตะลาาเลือกลิ้นทางทางที่อายุยังน้อยซึ่งบางทีอาจมีายกว่านั้นหรือบมีในข้อที่ล่ามาหรือนักเตะอาจจะมีเหตุพลนบางอย่างที่เฮาอาจบุ้ฉะนั้นถ้าหากใครมีความคิดเห็นก็สามารถแลกเปลี่ยนในใต้คอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม่องกรรมการเป็น่องที่จะนำเอาการเคลื่อนไหวในวงการกีฬาบันเตะลาวมาเล่าสู่ฟัง